สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ รถปีใหม่ๆ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ Xmax สามร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ค่อนข้างหายาก ใครหาอยู่แวะมาดูนะครับ สีดำดุๆเลยนะครับ รุ่นนี้มีไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ชิวสูงตัดลมกำลังดี ไม่สูงมากด้วยกำลังเท่ ไฟเป็น แอล อี ดี Daylight ตัวนี้สปอร์ตมาก เหมือนแบทแมนนะครับ เหมือนเอเลี่ยนนะค่อนข้างดุ ดำตัดทองนะครับ เท่สุดๆไร้ริ้วรอยครับ เหมือนใหม่เลย เหมือนใหม่เลยนะครับ สีดำสวยมาก ท่อเดิมๆ เครื่องเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานเลย เบาะเดิม ใช้รักษามาก เหมือนใหม่เลยฮะ ข้อดีคันนี้คือ ออกรถใช้เงินดาวน์น้อยมากครับ ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท มาดูไมล์กัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นเอง เหมือนใหม่ครับ ยังมีรับประกันจากทางศูนย์อยู่นะครับ ยามาฮ่า สามารถเข้าศูนย์ได้ตามปกติ นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ของเหลว ระบบไฟทุกจุด เราเช็คก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ รับประกันให้อีก สามสิบ วันจากทางร้าน แต่จริงๆประกันจากทางศูนย์ก็มีอยู่แล้วนะฮะ ที่ร้านจะมีช่างคอยดูแลเรื่องรถ คอยทำเรื่องรถให้ มี X-Max ให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับ ตอนนี้จะ สามสิบ คันแล้ว แวะมาดูได้ครับ ได้คันหนึ่งแน่นอน สวยๆ แต่งๆ ให้ครบเลย ฝากด้วยนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ